ครับ ในตอนที่สามนะครับ จะเป็นการตั้งค่าระบบแบบขั้นเทพนะครับ ที่ผมบอกว่าแบบขั้นเทพนี่ก็คือจริงๆมันเป็น เทคนิค ในการใช้งานตัว ซี ไอ จากตัว chapter ที่ สอง เราได้สร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมา ที่บรรจุตัว library ของ ซี ไอ ใช่ไหมครับ ยังจำได้ใช่ไหมครับว่าชื่อ ซี ไอ underscore chapter สอง คราวนี้ ถ้าดูย้อนย้อนไปดูตัวเดิมนะครับ ก็จะมีอยู่โฟลเดอร์หนึ่งก็คือ system แล้วก็ไฟล์ index นะครับแต่เวลาการเขียน ด้วย ซี ไอ จริงๆแล้ว เขาจะไม่เอาทุกอย่างรวมใน system นะครับ เพราะว่าเวลาที่มีการอัปเดตตัว core core หลักของตัว ซี ไอ จะทำให้เกิดความยุ่งยาก เขาก็เลยจะต้องมีการแยกออกมา อ่า แยกออกมายังไงนะครับ อันนี้ให้เราลองสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา อ่า ผมสร้างชื่อว่า อ่า ซี ไอ sample นะครับ อ่า ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น ซี ไอ project นะครับ ซี ไอ project อ่า คราวนี้ เดี๋ยวเรา copy จากตัวที่เราดาวน์โหลดมาดีกว่า นะครับ เผื่อบางคนไม่ได้สร้างตัว chapter สอง นะครับ ผมดาวน์โหลดตัว library ของ ซี ไอ ไว้ที่นี่ ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ ซี ไอ project แล้วก็ copy สอง ตัวนี้มานะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูการตั้งค่าแบบขั้นเทพนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องแยกส่วนการทำงานที่อยู่ใน System ออกมา เพื่อให้การจัดการง่ายขึ้น โดยส่วนที่แยกออกมาก็คือ Folder Application นะครับ เพราะทุกอย่างที่เราจะทำงานในการสร้างหน้าตาให้ผู้ใช้กรอก อแบบฟอร์มอะไรต่างๆ หรือการแสดงผลต่างๆ จะอยู่ใน Folder Application นะครับ ก็ให้คัดออกมาได้เลย นะ ออกมา วางไว้ข้างนอก แค่นี้นะครับ เราก็จะได้สองโฟลเดอร์ก็คือโฟลเดอร์ System และโฟลเดอร์ Application นะครับ คราวนี้ระดับที่ สอง ก็คือการตั้งค่า นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนตั้งค่าเราลองมารันโปรเจกต์ดู นะครับ ตัวเดิมชื่อ chapter สอง ใช่ไหมครับ ตัวใหม่จะชื่อว่า project นะครับ โอเค รันผ่านนะครับ คราวนี้ผมจะตั้งค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นตั้งค่าของ ยู อาร์ แอล นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ folder application folder config นะครับ แล้วก็ให้ใช้ จริงๆผมจะใช้ edit plus นะครับ แต่ว่ายังไงซะเราจะเขียนด้วย เราจะใช้ NetBeans ในการเขียนเป็น editor ถ้างั้นเราเปิด NetBeans ใช้เลยดีกว่านะครับ อ่า เปิด NetBeans ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ พอเปิด NetBeans ขึ้นมานะครับ ครั้งแรกมันจะให้เรา register แล้วก็ไม่ register แล้วกันนะครับ หน้า start page ผมไม่ชอบ ผมก็ปิดไป นะครับ ก็จะมีหน้าโปรเจกต์มีมีแท็บพวกนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา โดยคลิกที่ไอคอน new project นะครับ หรือว่าเข้ามาที่ไฟล์แล้วก็ new project ใครที่ใช้ NetBeans เป็นอาจจะ เบื่อนะครับ ก็ให้ข้ามๆไปก็ได้นะครับ เลือกเป็น พี เอช พี นะครับ พี เอช พี application next ไป รอสักครู่ ถ้าทำงานครั้งต่อไปก็จะเร็วกว่านี้นะครับเราตั้งชื่อโปรเจกต์ก็ผมจะตั้งเป็นชื่อเดียวกับโฟลเดอร์ก็คือ ci underscore project ใน source folder เราเลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้ ออยู่ใน AppServ web ci project โอเค กด open นะครับเขาถามว่ามันไม่ว่างก็ไม่ต้องสนใจ ก็ next ไปเลย อ่า next ต่อไป อันนี้เราไม่ได้ใช้ ก็ finish รอสักครู่ทาง NetBeans เขาทำการสร้างโปรเจกต์ โอเค NetBeans ทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้ว นะครับ แต่เราจะทำงานยังไม่ได้ อ่า โอเค โอเค ผมปิดพวกนี้ไป เพราะมัน ดูรกนะ เดี๋ยวเรามาดูที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ จะมีโฟลเดอร์อีกตัวหนึ่งขึ้นมา เป็นโฟลเดอร์ของทาง NetBeans เขา ชื่อว่า nProject นะครับ ไม่ต้องตกใจ เป็นเรื่องปกติ โอเค กลับมาที่ NetBeans ผมจะให้เต็ม อ่า เราจะแก้ค่า config ในการอ้าง ยู อาร์ แอล ให้ถูกต้อง โดยเข้ามาที่โฟลเดอร์ application โฟลเดอร์ config ในนี้จะมี config อยู่หลายตัว ตัวแรกที่ผมจะสอนตอนนี้ก็คืออ่าโฟลเดอร์ config นะ ซึ่งจะเป็นการรวม config ต่างๆเอาไว้ ฮึบตัวแรกเลยที่ต้องแก้ไข นะครับ ก็คือ base ยู อาร์ แอล คือการอ้างผ่าน ยู อาร์ แอล เวลาที่เรามีการเรียกใช้งานตัวนี้ นะครับ ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่อะไรครับ localhost ใช่ไหม อ่า โทษทีครับ ดูจากตรงนี้ใช่ไหมครับ localhost แล้วก็ ci project โอเค ถ้าเราแก้เป็นตามนี้แหละ Localhost ซี ไอ Project เปลี่ยนตรงนี้ นะครับ สะดวกไหมครับ ก็สะดวก นะครับ แต่เวลาที่เราเอาขึ้นเว็บไซต์จริงๆ เราก็ต้องมาตามแก้ตรงนี้ ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ไม่สะดวก อ่า มันก็จะมี ทิปตัวหนึ่งก็คือการเอา สคริปต์ตัวนี้มาแทน ชุดนี้ นะครับ ซึ่งผมจะก๊อปมาเลย ผมจะไม่อธิบายแล้วกันว่ามันคืออะไร นะ แต่ว่ามันเป็นการอ้าง root ที่ถูกต้อง นะ โอเค ผมก๊อปเข้ามานะครับ อ่า เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถอ้าง root ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์ หรือว่าชื่อโฟลเดอร์ อ่า ซี ไอ Project เป็นชื่ออื่นก็ตาม เราก็จะอ้างผ่าน ยู อาร์ แอล ได้ถูกต้องเสมอ อันนี้คือ การตั้งค่าแบบ อ่าขั้นเทพนะครับ เอาไว้ซีดีหน้าเรามาเริ่มต้นเขียน ซี ไอ กันเลยครับ